ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจจะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่10ถ้างั้นก็ ปอพูดพร้อมกับเดินเข้ามาโน้มตัวลงไปหาร่างบางที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ สองมือของปอจับที่พนักวางแขนและก้มหน้าเข้าไปใกล้ชอนจนลมหายใจส่งถึง ชอนตกใจจนทำหน้าเหวอพร้อมกับเอนตัวถอยไปด้านหลังแต่มันก็ติดพนักพิงเก้าอี้ทำให้ถอยหนีไปได้แค่นิดเดียว ปอยกยิ้มก่อนจะพูดต่อประโยคที่พูดค้างไว้ ระวังโดนผมหม่อมเหล้านะครับพี่ พูดจบก็ฉีกยิ้มกว้างก่อนจะถอยออกมาและเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ชอนมองตามร่างหนาที่เดินไปทั้งหน้าแดงและใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก ทำไมเราต้องรู้สึกแปลกๆแบบนี้ด้วยนะ ได้แต่บ่นพึมพำก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เมื่อปอเข้ามาในร้านสะดวกซื้อสายตาก็ลอบมองชอนผ่านกระจกของร้านก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมาโทรไปหาใครคนหนึ่ง ถึงไหนแล้วจ๊ะ ปอพูดเสียงเบาปานกระซิบ ผมอยู่ที่เกิดเหตุที่ผู้กองบอกแล้วนะครับ แต่ขอโทษด้วยครับผู้กอง ผมมาถึงก็ไม่เห็นคนร้ายแล้วเห็นแต่กุญแจมือที่คล้องอยู่กับขาโต๊ะในซอยเนี่ยนะครับ จ่าเอกอธิบายให้ปอฟัง ผมเข้าใจแล้วจ้ะขอบคุณมาก ปอกดวางสายเขายืนคิดย้อนกลับไป ตอนนั้นที่ปอเดินตามคนร้ายมาเขาได้หาโอกาสเหมาะๆล็อกตัวคนร้ายและลากเข้าไปในซอยเล็กๆข้างทาง ทั้งสองสู้กันนิดหน่อยปอใช้หมวกกันน็อกฟาดที่หัวของคนร้ายจนมันแตกมีเลือดไหลออกมาก่อนจะรวบตัวและเอากุญแจมือพันธนาการคนร้ายไว้กับขาโต๊ะวางของของคนที่พักอาศัยอยู่ในซอยนั้นแกมาตามดูพี่ชอนทำไม คนร้ายได้แต่ปิดปากเงียบ เขาไม่เอ่ยตอบปอเลยสักคำ ปอพยายามมองสังเกตคนร้ายไปพร้อมกับการสนทนา ถ้ามีคนจ้างแกมาก็บอก ฉันจะได้ไปตามจับมัน และแกก็จะได้รับการปล่อยตัว ฉันจะปล่อยแกไปเพราะถือว่าแกยังไม่ได้ทำอะไรพี่ชอนของฉัน ในขณะที่พูด ปอก็สังเกตเห็นว่าหน้าผากของคนตรงหน้ามีรอยแผลเป็นตรงโคนผมฝั่งซ้าย คนร้ายเล่นมุกเงียบอีกครั้ง เขาไม่แม้แต่จะมองหน้าปอเลยด้วยซ้ำ ก็ได้ ไม่ตอบตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ค่อยไปคุยกันที่โรงพัก พูดจบปอก็โทรไปหาจ่าเอก และเรียกให้จ่าเอกออกมานำตัวคนร้ายไป หลังจากที่คุยกับจ่าเอกเสร็จ ปอก็ทุบลงที่ท้ายทอยของคนร้ายทำให้คนร้ายสลบ จากนั้นเขาก็เดินออกไปหาพี่ชอนและชวนให้มานั่งดื่มกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อนี้ ก็มันสลบไปแล้วไม่ใช่หรือไง แล้วมันหนีไปได้ยังไงวะ ปอพึมพำออกมาพร้อมกับสองมือที่ถือขวดเบียร์มา2 ขวด ทางด้านแจ็คสันตอนนี้กำลังอารมณ์เสียสุดๆ อุตส่าห์ให้คนตามดูชอนเพื่อรอโอกาสเหมาะๆมาทั้งวัน แต่กลับถูกขัดจังหวะเพราะผู้กองกฤษณะอีกแล้ว แม่งเอ้ย นี่มันจะดวงดีไปถึงเมื่อไหร่กันวะ มือใหญ่ทุบลงบนโต๊ะตรงหน้าอย่างแรงเพื่อบันดาลโทสะ ไอ้ตำรวจนั่นก็น่ารำคาญชะมัด หรือจะฆ่ามันก่อนไอ้จ๋าดี ใจเย็นๆครับนาย ยังไงมันก็เป็นตำรวจนะครับ คิดที่ยืนอยู่ไม่ห่างเอ่ยเตือนสติผู้เป็นนาย น่าโมโหชะมัด ที่มันคอยมาขัดจังหวะกูอยู่ตลอดแบบนี้ หรือมันอยากจะให้กูบุกไปถึงบ้านยายแก่นั่นวะ ให้ตำรวจที่เป็นคนของนายช่วยดีไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ รอดูไปก่อนว่าไอ้ตำรวจนั่นมันคิดที่จะทำอะไรกันแน่ หากรีบร้อนไปเดี๋ยวคนของกูก็โดนจับได้อีก เข้าใจแล้วครับนาย ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ เออ จะไปไหนก็ไปเถอะ แจ็คสันพูดพร้อมกับผายมือเพื่อบอกให้อีกฝ่ายไปได้ แจงแอบฟังอยู่ที่หน้าประตู พอคริสเปิดออกมา เธอก็รีบเดินหลบไปอีกทาง แต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อคริสเอ่ยรั้งเธอเอาไว้ คุณแจงครับ คริสพยายามพูดให้เบา เพราะเขาไม่อยากให้แจ็คสันรู้ว่าแจงมาแอบฟัง คุณจ๋ายังปลอดภัยดีครับ แจงรีบหันมาหาคริสทันทีเมื่อได้ยินประโยคนั้น พี่จ๋าเป็นคนดี เขาไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก ต่อให้มีไอ้พวกคนชั่วคอยตามรังควานไม่หยุดไม่หย่อน พี่จ๋าก็จะต้องปลอดภัย คริสได้แต่ยืนเงียบและเอาแต่ก้มหน้ามองต่ำ สายตาของแจงมองคริสด้วยความผิดหวัง เธอมองคริสอยู่สักครู่ ก่อนจะเดินออกไป พ่อของแจ็คสัน คือคนที่มีพระคุณ คริสเอ่ยพูดออกมาเสียงเบา พร้อมกับนึกคิดไปถึงคำพูดของนายใหญ่ ถ้าหากฉันเป็นอะไรไป ฝากดูแลแจ็คสันด้วยนะ นายใหญ่จะไม่เป็นอะไรไปง่ายๆ อย่าพูดแบบนั้นสิครับ คริส ฉันรู้ตัวเองดี ว่าฉันคงจะไม่รอด ฉันแก่แล้ว ร่างกายของฉันมันทนไม่ไหวแล้ว คริสได้แต่เงียบ เขาขบกรามแน่น และน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมา พ่อของแจ็คสันก็เหมือนพ่อของเขา และแจ็คสันก็เหมือนพี่ชายของเขา เพราะถ้าไม่ได้สองคนนี้ช่วยเหลือ คริสก็คงจะเป็นเด็กที่เดินไปอย่างไร้จุดหมาย และคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามถังขยะมากิน เพราะคริสเป็นเด็กที่พ่อแม่ปล่อยทิ้ง และประทังชีวิตด้วยเศษอาหารที่เขาทิ้งในถังขยะ ตอนนั้นโชคดีมากที่ได้แจ็คสันช่วยเอาไว้ ลูกชายของฉันมันเอาแต่ใจและใจร้อน ฉันรู้ว่ามันอาจจะยาก และนายก็อาจจะลำบากใจ แต่ฉันขอร้องเถอะนะ ดูแลมันให้ฉันด้วย เพราะถ้าไม่มีฉันคอยเตือน แจ็คสันลูกชายของฉันก็คง พูดยังไม่ทันจบเขาก็หลับไป คริสมองดูคนบนเตียงนอนหลับ คำพูดพวกนั้นเหมือนเป็นคำสั่งเสีย คริสจึงร้องไห้ออกมาเพราะเขาเองก็ดูออกว่านายใหญ่คงจะไม่รอดแน่ ผมทรยศผู้มีพระคุณไม่ได้ คริสเอ่ยเสียงเบา พร้อมกับคิดไปถึงคำพูดของแจงที่เคยขอให้เขาช่วยพาเธอหนีไป และที่เคยขอให้เขาอย่าทำอะไรพี่ชายของเธอ คริสผู้ที่แอบรักแจงมาตั้งแต่เด็ก เขาหนักใจมากว่าจะเลือกความรักหรือบุญคุณ แต่ทว่าบุญคุณนั้นยิ่งใหญ่นัก เขาจึงหักหลังแจ็คสันไม่ได้ ตัดกลับมาที่ชอนกับปอ ตอนนี้ชอนหน้าแดงเป็นลูกตำลึง ส่วนปอก็ตึงๆพอประมาณ แล้วพี่รู้ไหมว่าตอนนั้นผมทำยังไง ผมน่ะต่อยไอ้นั่นหน้าหงายไปเลย พูดแล้วก็สะใจชะมัด <laughs> นายน่ารักจัง ชอนนั่งยิ้มสองมือเท้าคาง พลางมองปอที่กำลังเล่าวีรกรรมในสมัยเด็กให้เขาฟัง เมื่อกี้พี่บอกว่าผมน่ารักเหรอครับ อืม ชอนยิ้มและพยักหน้าหงึกๆ ตอนนี้เขาเมาจนสติเริ่มขาดหาย ผู้ชายด้วยกันมาชมกันว่าน่ารัก นี่คือสัญญาณแบบไหนกันนะ ในเมื่อเห็นความน่ารักของผมแล้ว งั้นพี่ก็รักผมซะเลยสิ ป๋อไม่รอช้ารีบเตาะเขาต่อจนกว่าจะจีบติด ไม่ได้ นายเป็นตำรวจนะ เป็นตำรวจแล้วยังไงล่ะครับ ทำไมพี่ถึงไม่ชอบผม ก็เพราะว่าฉันเป็นหมอเก๊นะสิ หากนายรู้แล้วก็ ฉันต้องโดนนายจับเข้าคุกแน่ๆเลย คงไม่ทันแล้วล่ะชอนก็พูดบอกเขาไปแล้วนี่ นี่พี่ไม่ใช่หมอหรอครับ ปอถามพร้อมกับตกใจเล็กน้อย แต่ชอนก็ฟุบหน้าหลับไปเสียก่อน พี่ครับ พี่ชอน ปอเขย่าตัวร่างบางเพื่อปลุก แต่ก็ไม่เป็นผล พี่ชอน ผมขับรถไปส่งพี่ที่บ้านไม่ไหวหรอกนะ ไกลขนาดนั้นน่ะ ปอพูดไปก็จิบเบียร์ไป เขานั่งดื่มต่ออีกสักพัก จนเวลาล่วงเลยมาเกือบจะตีหนึ่ง แต่ว่าคนที่นอนหลับก็ยังไม่ตื่นสักที รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า YZF R3 ขับมาจอดที่หน้าบ้านของผู้กองกฤษณะ ที่ท้ายรถมีร่างของชอนพ่วงติดมาด้วย ปอปลุกชอนเท่าไรก็ไม่ตื่น ตัวปอเองก็เมา จึงพาชอนกลับมาพักที่บ้านของตนเองก่อน เพราะถ้าขับไปจนถึงชานเมืองที่เป็นบ้านของชอน ปอคงจะขับรถไปไม่ไหว เพราะเขาเองก็เมาเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ได้เมามากจนหัวทิ่มเหมือนชอน แต่เขาก็ไม่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลขนาดนั้น ร่างหนาแบกร่างบางเดินไปด้วยความทุลักทุเล และกว่าจะเปิดประตูหน้าบ้านได้ก็ทำเอาปอถึงกับเหงื่อตก เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็หนักใช่เล่นเลยนะพี่ชอน พูดจบก็ทิ้งร่างบางที่ตนแบกมาลงบนเตียงนุ่ม ปอขยับตัวชอนให้ขึ้นไปนอนดีๆ ถอดเสื้อตัวนอกและถอดรองเท้า พร้อมกับหยิบผ้าห่มขึ้นมาห่มให้ แต่ชอนกลับถีบมันออกพร้อมกับโวยวายเสียงดัง มันร้อน ชอนตะเบงเสียงพูด พร้อมกับแขนที่ปัดไปมาและขาที่ถีบเอาผ้าห่มออกจากตัว พี่ตื่นแล้วเหรอครับ ถ้าร้อนก็อาบน้ำหน่อยไหม ชอนครางเสียงยาว เขาไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไร หูได้ยินเสียงคนพูดมา ก็เลยตอบไปตามสัญชาตญาณ แต่เพราะว่าเมาและไม่มีแรงที่จะพูด จึงทำได้แค่เพียงส่งเสียงคราง แต่ปอกลับเข้าใจไปเป็นอีกแบบ งั้นก็ลุกสิครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเสื้อผ้าให้ใส่ ชอนครางออกมา พร้อมกับปอที่เดินอ้อมเตียงมาทางตู้เสื้อผ้า สองมือหนาเลือกหยิบเป็นเสื้อเชิ้ตตัวบางมาให้ชอน แต่เมื่อหันมากลับยังเห็นชอนนอนนิ่งอยู่ ปอจึงดึงแขนปลุกอีกครั้ง นี่พี่ชอนลุกไปอาบน้ำ ฉันลุกไม่ไหว ชอนพูดออกมาลิ้นรัว ตาก็หลับปากก็พูด หัวก็หนัก จนอยากจะหงายหลังนอนต่อ แต่ปอก็ดึงแขนเขาเอาไว้ ไม่ยอมให้ร่างบางทิ้งตัวนอนง่ายๆ มาครับผมจะช่วย ปอออกแรงอุ้มชอนพาดบ่า ก่อนจะพาเดินมาเข้าห้องน้ำ เขาวางร่างบางลงในอ่างอาบน้ำ มือประคองหัวคนพี่ให้วางพิงที่ขอบอ่างเบาๆ จากนั้นก็ปลดกระดุมเสื้อให้ทีละเม็ด ตามด้วยตะขอกางเกงและรูดซิป ที่เหลือพี่ถอดเองได้ไหมครับ ปอถามคนที่นอนนิ่ง พี่ชอน ปอเรียกอีกครั้งเมื่อเห็นว่าชอนเงียบไม่ตอบ ร่างบางคลางตอบ ชักจะรำคาญซะแล้วสิที่มีคนมาเรียกไม่หยุดแบบนี้ พี่ไม่ร้อนแล้วหรอครับ ร้อน งั้นก็ถอดเสื้อผ้าสิครับ ไม่ถอด ถ้าไม่ถอดแล้วจะอาบน้ำได้ยังไงล่ะพี่ ก็มันถอดไม่ไหวนี่ ชอนตอบเสียงยานด้วยความเมา ถ้างั้นก็อาบทั้งชุดเลยนะครับ ไม่เอา เดี๋ยวเสื้อเปียก แต่ถ้าพี่โดนน้ำแล้วพี่อาจจะหายเมาก็ได้นะ พอถึงตอนนั้นพี่ก็ค่อยถอดเสื้อผ้าออก และผมจะเอาไปปั่นแห้งให้ เอาแบบนี้ดีไหมครับ ชอนเงียบไปอีกแล้วทำให้ป๋อต้องเอ่ยเรียกซ้ำ พี่ครับ พี่ชอน ไม่พูดเปล่ามือก็เขย่าตัวร่างบางให้ตื่นด้วย เสียงครางนั้นทำให้ป๋อเข้าใจว่าชอนอนุญาต ป๋อจึงลงมือเอาน้ำราดตัวให้ร่างบาง และแน่นอนว่ามันได้ผล ชอนเริ่มรู้สึกตัวและลืมตาขึ้น ก่อนจะหันไปมองป๋อที่นั่งอยู่บนขอบอ่าง ป๋อเองก็มองคนเมาพร้อมกับส่งยิ้มให้ นาย มาอาบน้ำด้วยกันไหม เดี๋ยวผมอาบคนเดียวดีกว่าครับ ตอนนี้พี่อาบก่อนเถอะ ดึกมากแล้วจะได้ไปนอน ชอนดันตัวลุกขึ้นนั่งหลังตรง เขาถอดเสื้อออก ก่อนจะถอดกางเกงตามมา ป๋อมองการกระทำของร่างบางด้วยหัวใจที่เต้นแรง หน้าชาหูร้อนไปหมด เสียงกลืนน้ำลายดังมาเฮือกใหญ่ จนชอนต้องหันมามองทางเสียงนั้น ป๋อตกใจที่ชอนหันมามองจึงรีบหันหน้าหลบไปอีกทางเพราะความเขินอาย <laughs> นายน่ารักจัง แก้มแดงหูแดงเหมือนมะเขือเทศเลย ประโยคนั้นของชอนทำเอาป๋อตาเบิกกว้างก่อนจะหันมาพูดกับคนที่นั่งอยู่ในอ่าง วันนี้พี่บอกว่าผมน่ารักมา2 ครั้งแล้วนะ พี่กะจะแกล้งให้ผมคลั่งรักพี่อยู่หรือไง นายรักฉันงั้นเหรอ ชอนถามลิ้นรัวพลางยกมือที่เย็นเฉียบไปจับที่แก้มนิ่มของปอ ดวงตาสวยคู่นั้นมองปอพร้อมสีหน้าที่ใสซื่อ นี่พี่จะทำอะไรครับ ปอถามด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นว่าชอนลุกนั่งคุกเข่าและหันหน้ามาหาเขา สองมือของชอนก็จับตัวปอให้หันมาหาตน ฉันอยากมีจูบแรกกับนาย เด็กน้อย พี่ชอน นี่พี่เมามากจนบ้าไปแล้วแน่ๆ ปอใจเต้นแรงเหมือนมันจะระเบิด สายตาก็มองปากสีสวยของชอนที่กำลังขยับพูดไป และมันดูน่าหลงไหลกว่าที่คิด จูบฉันหน่อยได้ไหม นะ ชอนยื่นหน้ายื่นปากไปให้ปอ ปอตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ในตอนนี้ ตอนที่ชอนแก้ผ้าหมด เหลือแต่กางเกงชั้นในที่ปิดส่วนนั้นเอาไว้ ร่างบางรูปร่างและสรีระที่บอบบาง มันทำให้ปออยากจะดูแลอยากจะปกป้อง และอยากจะกลืนกิน จนในที่สุดปอก็เคลิ้มตาม และกำลังก้มหน้าลงไปจูบปากนิ่ม ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่ 10 ช่วงนี้แอดไม่ว่างเลย แอดรู้นะว่ามีหลายคนที่รอแล้วก็มีหลายคนที่หายไป ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆ แต่ว่าแอดมีอะไรจะมาบอกนะทุกคน ก็คือเดือนพฤษภาคมนี้ หรืออาจจะช่วงปลายเดือนนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ แต่ว่ามีผลงานชิ้นใหม่จะนำเสนอครับ ก็ จริงๆก็ มีความคิดแล้วนะว่าเดี๋ยวถ้าเอางานใหม่ลงเนี่ยจะมีคนถามไหมนะว่าแล้วหมอเก๊ล่ะอะไรล่ะ ก็คือหมอเก๊ยังทำต่อจนจบเลยนะครับ แล้วก็ยังเปิดจองรูปเล่มเหมือนเดิมครับผม ซึ่งตอนนี้แอดเดียน่ะแต่งจบไปแล้ว แต่ยังอัพไม่จบไม่เรียบร้อย เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ค้างคาเนาะ ก็คืออย่างอัดเสียงเนี่ยเดียก็ยังถึงแค่ตอน10อยู่เลยอะทุกคน แล้วก็ ในแอปให้อ่านอะแอดก็ลงไปถึงตอนที่ 32 แล้วเนาะ ซึ่ง ตอนนี้ก็อยากจะหยุด ลงให้อ่านก่อน เพราะว่าแอดอัดเสียงไม่ทันครับทุกคน มันไม่ทันกันเลยอะ แล้วมันก็ เป็นอะไรที่สะดุดและขาดตอนเนาะ ซึ่งเดียเอามาอ่านใหม่นะ เดียเข้าใจนะคะว่ามันฟังซ้ำ แต่ว่ามันมี จุดที่เดียเปลี่ยนไปเป็นบางจุดนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงล่ะ คือแบบ เราไม่อยากลงอันเก่า เราไม่อยากเอาอันเก่าให้ทุกคนฟัง แล้วมันไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้มันเป็นความสับเพร่าของเดียเองที่ไม่รอบคอบเองตั้งแต่แรก แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งสดแต่งใหม่ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ <laughs> กว่าจะแต่งจบเนาะ ตั้ง 5 เดือนแน่ กว่าจะแต่งเรื่องนี้จบอะทุกคน ซึ่งปกติเดียจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งถึง 2 เดือนต่อ 1 เรื่องนะคะ ไม่เคยถึง 2 เดือนนะ เอาจริงๆ อย่างเร็วสุดก็คือ 7 วัน อย่างช้าสุดก็คือเดือนครึ่งอะนะ แต่ก็นั่นแหละ มันมีอะไรหลายอย่างเข้ามาเยอะด้วยช่วงนี้ ก็คือเดี๋ยวมีงานเยอะขึ้นอะไรขึ้น แล้วเราก็รับงานนู่นนี่นั่นอะเนาะ ความงกอะอยากได้เงินน่ะ <laughs> ก็เลยต้องแบบ ทำหลายอย่างจนแบบ หัวจะปวด วิ่งวุ่นไปซะหมดเลย ยังไงก็ฝากทุกคนรอเดียหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามหาเวลาอัดเสียงให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะๆบ่อยๆ คือพูดแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะทุกคน แต่เดียก็มักจะหายไป 2-3 วันมาทีอะ <sighs> เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยกับตัวเองนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย